สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ผู้ใดไปทีหลังเบิ้งกล้องให้เนี่ยเด้อ
บ่มีอะไร
ถ้าเบิ้งกล้องแน่ว่าเห็นเบิดทุกคนบ่
มาแม่มาเดี๋ยว
ไปไปไป ก่อนจะสิ
หันหน้าไปพูด
ค่ะ FC นะ
เออแล้วก็หันหน้า
อันนี้แถวหน้าแถวหน้าอยู่กับย่าแถวหลังอยู่นี่
นี่ก็กำลังดูว่าเราจะจัดยังไงนะ
เจ้าต้องไปทางไปเจ้าน่ะมันละลืมมันละล้มมันเท้าล้มโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีมีงานใหม่ดี แป๊บหนึ่งเด้อ
สัญญาณสัญญาณสัญญาณให้เพื่อน เอาให้คนที่แถวแบบ
บังกล้อง กล้องมัน
นั่งอยู่รถคนนี้ ได้ไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบกลม ขอพรเนาะเจ้าหงปู่ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานโนละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเองรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนนอมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ่ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้โหมหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อ เตียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อยเอาอาเอ่ยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
ได้ลูกบ่
หลานเจ้าเฮียนไหนพุ่น
เอามาจะว่าใช่เลยเหรอ
ได้ลูก เบิ่งเด้อมันลื่นเด้อ จับลิ้นใส่เกิบได้อยู่หรอ ใส่เกือบได้อยู่บ่เบิ่งเด้อมันลื่นเด้อ
เกือบมาลื่นเลย มีเกือบมาลื่น
ใส่เกือบได้เออได้อยู่บ่ คือได้อยู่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 
ฮะ
ยื
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
น
ยืนเลยยืนเลยมามา
บ่บังบ่บัง
บาง
เจ้าภาพอยู่หน้าก็ถูกแล้ว
เออเจ้าภาพอยู่ข้างหน้าถูกแล้ว
เออ
หนึ่งสอง หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มเดิน
มาหลายรอบแล้วเนาะจำได้
ระวังนะลื่นจริงๆ
มีโศกไง
จีนเปล่าน่ะย่างแห้งบ่ได้
ต้องสาว
ตั้งแต่เพิ่นอยู่แต่กกอก ตั้งแต่กกอกจนมานำมาห
จ้ะ
เนี่ย
อดจำปา
แต่ชุดแรกน่ะอัน
กิน แม่นจำได้
อุ้ย
ยายเจ๊
นั่นเห็นบ่
ไปแล้วพี่น้อง
ยายด่าเพิ่นบ่ได้ล้ำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ลื่นแท้
ต้องสาวเอาเงินค่าล้ำไปเพิ่น
เกิบกับปานไฟบาดนี่
จำได้อยู่เจ้าขนของมาให้แกดิ
จอดตากแดดเนาะ
คน
กล้วยคนหยังไง
ปาลีหั่นล่ะ